ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องต่ายเด้อค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาเบิ่ง บ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาซิวเด้อค่ะ ที่เราปิดไว้แล้วเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นการให้ไข่ผำเด้อค่ะ วันนี้ออกมาให้อาหารปลานะคะ วันนี้เราจะบ่ให้หำอ่อนนะคะ เราจะให้ไข่ผำ อันนี้บ่อนี้ก็จะมีทั้งปลาซิวเด้อค่ะ กับปลานิลค่ะ ก็อันนี้เป็นบริเวณที่ว่าหกบ่อเด้อค่ะ อันนี้หกบ่อนี่ ของต่ายนี่ จะปิดไว้แล้วเด้อค่ะ จะบ่มีการไอ้เอาพ่อแม่พันธุ์ขึ้นน่ะค่ะ อันนี้ปิดมาแล้วห้าเดือน หก ห้าเดือนค่ะ จะไปเปิดอีกทีก็เดือนพฤศจิกาเด้อค่ะ อันนี้เป็นบ่อดินนะคะ อันนี้เป็นบ่อดินของต่ายเอง ก็จะมีบ่อ อันนี้ก็เนื้อที่ก็ประมาณสามไร่เด้อค่ะ ที่ขุดหกบ่อ บ่อก็ขนาดบ่เท่ากันนะคะ มีเล็กมีใหญ่ การให้ไข่ผำนี่ก็จะเป็นโปรตีนสูงนะคะ ปลาใหญ่ง่าย ก็เสริมกันไปเนาะค่ะกับรำ จ๋าจ๋า อันนี้ก็จะเป็นบ่อยาวนะคะ ยาวแหน่ มีโซลาร์เซลล์ลงนำ มันจะเป็นอีกสามบ่ออีกแถวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อไร่หนึ่งที่เราก็ปิดไว้แล้วคือกันนะคะ ก็จะที่ว่าไอ้จำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นบ่ออยู่หัวนานะคะ บ่อละไร่ อันนี้ก็สำหรับที่คนอยากเห็นบ่อดินของฟาร์มนะคะ ข้างบ่อก็จะปลูกพวกหญ้าพวกต้นไม้นะคะ พวกกินได้จั่งซี้ล่ะค่ะ พวกหญ้าพวกข่าตะไคร้เด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ